ดีแม็กตู้ทึบมาดัดแหนบจะเอา2นิ้วสอดนั่งลูกยางก็จะเอากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาสวิตมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงานอิซูซุดีแม็กคันนี้จ้านี่จ้ะคันนี้ค่ะลูกค้าต้องการจะเข้ามาให้ดัดแหนบคือคันนี้มากับเพื่อนเพื่อนมาด้วยกันเสียตังค์ด้วยกัน2คันเลยนะสำหรับคันแรกค่ะลูกค้ามาเปลี่ยนโช้คไปแล้วเป็นดีแม็กตู้ทึบเหมือนกันเปลี่ยนโช้คหลังจากคันนี้ลูกค้านี่ก็ว่าเตี้ยแล้วนะยังไม่พอใจจะเอาเตี้ยอีกจะเอา2นิ้วสอดช่างวัดระยะแล้วบอกว่าถ้า2นิ้วสอดเนี่ยมันควรจะนั่งลูกยางแล้วนะ ได้ลูกค้าบอกว่าอยากได้อ้าวขวัญใจวัยรุ่นอยู่แล้วไม่มีขัดจัดให้ตลอดถ้าไม่หมอบเราไม่มอบงานอยู่แล้วค่ะโอเคค่ะ หลังจากคุยเรียบร้อยแล้วลูกค้าต้องการเราก็ไม่ขัดจัดให้ได้เลยค่ะพร้อมก็ขออนุญาตถ่ายคลิปเรียบร้อยส่งงานช้าต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะมันเยอะมากงานเยอะไม่ใช่เลยหรอกค่ะตัดไม่ทันค่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็มาถอดออกค่ะ ถอดโช้คออกถอดแป้นออกถอดให้หมดเลยจ้านี่จ้ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียตังค์คนเดียวไม่ได้เขาเรียกอะไรพาเพื่อนมาเสียเงินด้วย <laughs> เราต้องคิดดีกว่า โอเคค่ะถอดออกให้หมดนี่ช่างนั้นก็ไปมุดใต้ท้องรถเดี๋ยวเราก็ต้องไปมุดเหมือนกันเพราะว่าตรงเตงลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่แล้วมันเป็นบูทตัวใหญ่มันก็ต้องใช้ประแจปากตัวใหญ่ในการขันออกว่ามัน เบอร์ใหญ่ๆมันไม่มีแล้วค่ะตัวใหญ่มากเลยตรงเตงลูกค้ามันอันเบลเลอร์เลย <laughs> ก็เลยต้องเข้าไปมุดถอดออก โอเคฝั่งช่างนางเสร็จแล้วฝั่งต่ายก็ยังไม่ออกค่ะช่างนางก็เลยต้องมาช่วยกันถอดออกค่ะนี่ค่ะมันออกยากดูดิมันเบลอเลยมันใหญ่มากเลย ช่วยกันเอาออกค่ะถ้าไม่งั้นจะทำงานไม่ได้ภาพจะไม่ค่อยสวยเลยนะคะกลางคืนก็จะ ตัดต่อให้ได้มากที่สุดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปค่ะไปค่ะไปสิคะไปค่ะโอเคค่ะเอาไปเลยค่ะถอดแหนบสะดือออกจ้าถอดสะดือแหนบออกพูดผิดถอดแหนบบรรทุกออกค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นไปดัดเลยจ้า ใส่ขันน็อตให้เรียบร้อยก่อนยกขึ้นไปเลยนี่จ้าดัดลงค่ะ เตี้ยไม่พอก็ต้องจัดให้เตี้ยอีกหนำใจลูกค้าไปเลยค่ะ <laughs> ถ้าลูกค้ารับได้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วค่ะช่างก็รับได้ถ้าลูกค้ารับได้ ถ้ารถมันทำได้ช่างรับลูกค้ารับได้ก็คือ ได้อยู่แล้วจ้ารอสักครู่นะยกขึ้นยกลงไปก่อนเลยค่ะจริงๆลูกค้าอยากจะให้เตี้ยกว่านี้อีกนะแต่มันไม่ได้แล้วมันติดทุกอย่างแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวบรรทุกอีกเพราะว่าช่างก็ถามว่าบรรทุกประมาณเท่าไหร่อะไรทั้งยังไงก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นอีกแล้วค่ะยกขึ้นไปค่ะ แล้วก็ยกขึ้นไปค่ะเอาลงจ้า ขึ้นไปค่ะก็คือการมาดัดแหนบของที่ร้านเนี่ยลูกค้าแจ้งได้ว่าจะเอากี่นิ้วสอดแต่ลูกค้าเอานิ้วลูกค้ากับนิ้วช่างแล้วก็ตลับเมตรมาวัดกันดูเลยนะคะว่านิ้วเธอนิ้วฉันตลับเมตรเรามันเท่ากันไหม ก็จะได้รู้ว่าจะโหลดลงกี่นิ้วดีเพราะบางทีมา3นิ้วสอดลูกค้ามาบอก3นิ้วสอด3นิ้วสอดก็นิ้วลูกค้านิ้วช่างแล้วตลับเมตรมาเลยค่ะเราต้องใช้ตลับเมตรเป็นการวัดค่ะจะใช้นิ้ววัดไม่ได้ค่ะทุกครั้งเราจะใช้ตลับเมตรตลอดเห็นไหมโชค เอ้ยไม่ใช่โชคผู้ผิดแหนบเป็นไง ตรงเป๊ะไม่มีคลื่นเลยค่ะเรียบๆเนียนๆเสร็จแล้วไปประกอบที่รถเลยค่ะโชคดีที่มีไฟใต้ท้องรถหน่อยมันก็จะทำงานง่ายนิดนึง ระหว่างนี้ก็จะมีเสียงหมูเสียงหมออะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาล <laughs> โอเค ช่างใส่ฟางน้ำเสร็จแล้วนางก็มาขันตรงเตงให้ต่ายค่ะนี่แล้วก็ช่วยกันนะช่างนางก็รู้แล้วเหลือนิดเดียวนิดเดียวจริงๆลูกค้ามันก็คือมันจะนั่งแล้วอะคือแค่คนนั่งขึ้นเข้าไปนั่งไปยืนก็น่าจะติดแล้วมั้งคะเนี่ยดูสิเป็นไง สะใจลูกค้ามากทรงนี้ลูกค้าชอบช่างก็จบงานให้ได้ค่ะ วัดปอนเรียบร้อยเตรียมตัวส่งงานได้จ้า นี่ลูกค้าอีกคันหนึ่งตู้ทึบมาเปลี่ยนโช้คเมื่อสักครู่ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ